อ่ะลูกอ่ะ ให้แม่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยมีขโมยด้วยลูกมีขโมยด้วยมีขโมยของกินด้วยลูกเห็นไหมลูกเห็นไหมเนี่ยมันอร่อยนะลูกมีแต่คนอยากกินอ่ะมีไอ้หนูไม่กินของแม่ลูกฮะ กินเหรอลูกฮะฮะไม่กินเหรอ ลูกอร่อยเนาะ อร่อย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 พอละพอละแม่ให้พี่ถุงกิน แม่ให้พี่ถุงไม่กินยาลูกให้พี่ถุงก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้กินตอนหลังแม่ให้พี่ถุงกินยาลูกแม่จะป้อนพี่ถุงให้พี่ถุงได้กินยาลูก มามาแม่หิ้วให้ ลูก สลิงอันใหญ่ไม่มีอ่ะไม่เช็ดปากให้ก่อน อ่ะเช็ดปากเลย เดี๋ยวนายได้กินยาลูกจะได้หายลูกจะได้หายลูก แม่ดูให้ นี่ตรงที่มันบวมก็คือตรงนี้แหละลูก ไม่ได้มันบวมนี่ตรงนี้มันบวมเลย อ่ะอีก5 คำลูก5 คำเราจะได้กินยา อ่ะนิดเดียวลูกนิดเดียวลูกอ่ะไม่ขอไม่ขอพี่ถูกไม่ขอไม่ขอลูก เออ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนะเพิ่ง ให้แม่ก่อนให้แม่ก่อน เออ เงยเงี้ยเงยเงี้ยลูกอ่ะอีกอ่ะ เดี๋ยวอ่ะเรียก่อนอ่ะ ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้ออ่ะ เออ อีกนิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงนิดนึงลูกนิดนึงนิดนึงไม่ยอมไม่ให้กินเองไม่ยอม อ่ะ นี่แน่ อ่ะ แล้วแม่จะยัดให้เอง อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ อ่ะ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 มีแม่ไม่พ้นหรอกมีแม่ไม่พ้นหรอก เห็นไหมกองเชียร์มาเพียบเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลูกกองเชียร์มาหานายเพียบเลย เลียลูกเลีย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 ตรงปากลูกเลียตรงปากอ่ะแล้วเธอไหนไม่เป็นไรลูกไม่ได้ไม่เพื่อน มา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 ลูกมาอ่ะ โอ้ยช่ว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 ยอู้ ต้องรสปลาทูน่านะลูก ต้องเอารส เนื้อแมวเนี่ย เออ อ่ะอีกลูกไม่ไม่เอาไม่แบะไม่แบะไม่แบะ เอออ่ะไม่ขอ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  อืม ใกล้จะหมดแล้วลูกใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วอันนั้นใกล้จะหมดแล้ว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  เริ่มหน่อยลูกเริ่มหน่อยนะเริ่มหน่อยอ่ะอีก5ช้อนอีก5ช้อนลูก เออ อ่ะอีกนิดเดียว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  ไป